ผลการออกเลขรางวัลหวย หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เจ็ดแปด เจ็ดแปด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า